เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผม นายวาทศิลป์ อินจงล้าน ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านช่องเม็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต 2 ผู้เข้ารับพิจารณาคัดเลือก ครูดีในดวงใจ ปี 2568 ครั้งที่ 22 โดยได้รับแรงบันดาลใจจากนักเรียนทุนพระราชทาน มทส รุ่นที่ 14 ให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีตอนหนึ่งว่า
หนูอยากเป็นครูภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าอยากกลับไปสอนน้องๆค่ะ เพราะโรงเรียนบ้านช่องเม็กอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็ ครูภาษาอังกฤษตอนอยู่โรงเรียนช่องเม็กก็ สอนดีค่ะ เป็นครูที่ ทะเยอทะยานพยายามให้นักเรียน มีความรู้มากที่สุดค่ะ คือครูคนเดียวกันที่ ทำให้หนูได้รับทุนนี้ค่ะ คุณครูเห็นถึง ความตั้งใจของหนู หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน แล้วก็กลับมาสอนน้องๆที่บ้านเกิดค่ะ
ด้านที่ 1 จิตวิญญาณความเป็นครู 1.1 มีความรักเมตตาต่อผู้เรียน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่แสดงถึงการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา 1.2 ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน ชุมชน องค์กร และสังคม 1.3 มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู อุทิศตนและเสียสละเพื่อประโยชน์ของวิชาชีพครู 1.4 มีความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย ด้านที่ 2 ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ 2.1 ออกแบบหลักสูตรรายวิชาหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด มุ่งพัฒนาผู้เรียนรอบด้านทางด้านวิชาการ สุนทรียศาสตร์ดนตรี กีฬา และนันทนาการ โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข มีคุณลักษณะและสมรรถนะที่พึงประสงค์ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี 2.2 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ได้เรียนรู้และทำงานร่วมกัน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเผยแพร่สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทางโรงเรียน สื่อสังคมออนไลน์ ทั้งของโรงเรียน บุคลากร และของนักเรียนเอง 2.4 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับเนื้อหาและกิจกรรมการเรียนรู้ 2.5 ดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้สามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำข้อมูลไปใช้ในการให้คำปรึกษา ดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน ข้าพเจ้าได้ร่วมดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามวิสัยทัศน์ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านช่องเม็ก โดยใช้นวัตกรรมช่องเม็ก Care for All Model ด้านที่ 3 การประเมินผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ 3.1 คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ และผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต สูงขึ้นในปีการศึกษา 2566 3.2 ผู้เรียนมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ที่สะท้อนทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหาและการทำงาน ผู้เรียนได้รับรางวัลโล่ชนะเลิศโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ประจำปี 2563 กระทรวงศึกษาธิการ ผู้เรียนได้รับรางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เรียนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หรือได้รับการยอมรับจากสังคมในด้านต่างๆ ได้แก่ นางสาวกัญญารัตน์ ตาเทพ ได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส รุ่นที่ 14 และได้รับโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในหลวงรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3.3 ผลงานดีเด่นด้านการปฏิบัติงานของครู ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมอบรมโครงการสืบสานวิถีไทยใส่ใจให้คิด กับมูลนิธิยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเปิดโลกทัศน์ในระดับนานาชาติที่ประเทศบรูไนดารุสลาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2564 ผู้ปฏิบัติงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับประเทศ รางวัลครูผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับประเทศ
สถานศึกษาสีขาวโรงเรียนของเราร่วมแรงเข้มแข็ง สถานศึกษาสีขาวโรงเรียนของเรามั่นคงเข้มแข็งร่วมฝันร่วมใจร่วมแรงร่วมฝันร่วมใจร่วมแรงเพื่อกันแข่งกับยาเสพติดให้หลุดพ้นร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมคิดร่วมทำยาเสพติดจะไม่ลุกล้ำทำความเข้าใจป้องกันป้องปรามทำความเข้าใจป้องกันป้องปราม